เปลี่ยนบ้านให้เป็นยิมส่วนตัวด้วยลู่วิ่งไฟฟ้า MY-HI รุ่น A หก พลัง สามจุดห้า แรงม้า วิ่งสบายปรับความเร็วได้ถึง สิบสอง ระดับ พร้อมระบบรองรับแรงกระแทกให้คุณฟิตและเฟิร์มได้ทุกวันครับ ออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านนะครับ ด้วยลู่วิ่งไฟฟ้า MY-HI รุ่น A หก ครับ ความแรงระดับ สามจุดห้า แรงม้า สำหรับการออกกำลังกายที่บ้านแบบมืออาชีพนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันการปรับความชันและความเร็วได้ถึง สิบสอง ระดับ ตอบโจทย์ทุกการออกกำลังกายครับ ไม่ว่าคุณจะวิ่งแบบเบาๆ หรือว่าเร่งเครื่องสำหรับการ burn ไขมัน พื้นที่วิ่งขนาดใหญ่ ห้าสิบ เซนติเมตรครับ พร้อมระบบรองรับแรงกระแทกที่ช่วยถนอมเข่าและข้อ ให้คุณวิ่งได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีมอเตอร์ประหยัดพลังงานที่ทำงานเงียบสร้างประสบการณ์การวิ่งที่ไม่รบกวนใคร ความสะดวกสบายในการพับเก็บและเคลื่อนย้ายได้ง่ายครับ พร้อมล้อเลื่อนใช้พื้นที่น้อยแถมยังมีการ เชื่อมต่อบลูทูธและก็แอปพลิเคชันสำหรับการสั่งการผ่านมือถือ ให้ทุกคนเพลิดเพลินไปกับเพลงโปรดขณะออกกำลังกายอีกด้วย รับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัม และมีหน้าจอ แอล ซี ดี แสดงข้อมูลการวิ่งครบถ้วนทั้งหมดนี้มาพร้อมกับการรับประกัน สิบสอง เดือนครับ เตรียมตัวออกกำลังกายให้เต็มที่ด้วย MY-HI A หก วันนี้นะครับ คลิกชมรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ